ไปดูภาพ ล่าสุดนะคะที่ถนนพหลโยธินน้ำจากถนนพหลโยธินก็ได้ไหลทะลักเข้าท่วมถนนรามอินทราแล้วกินวงกว้างตั้งแต่วงเวียนบางเขนจนถึงซอยรามอินทรา37นะคะชุมชนเคหะรามอินทราตอนนี้เดือดร้อนหนักเพราะว่าน้ำท่วมสูงเฉพาะที่นั่นก็กว่า1เมตรเข้าไปแล้วนะคะติดตามสถานการณ์ล่าสุดกับคุณวารุณีซื่อสัตย์สกุลชัยค่ะคุณวารุณีเชิญค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณสายสวรรค์คุณกรุณาคะตอนนี้ดูเหมือนว่าถนนรามอินทรานั้นกำลังจะเป็นถนนอีกเส้นหนึ่งที่มีปัญหานะคะเพราะว่าปริมาณน้ำนั้นได้เอ่อล้นเข้ามาที่บริเวณถนนแห่งนี้แล้วทำให้การจราจรนั้นติดขัดนะคะตั้งแต่บริเวณอนุสาวรีย์หลักสี่หรือว่าอนุสาวรีย์ปราบกบฏนะคะไปจนถึงรามอินทรา39ค่ะแล้วก็หลังจากนี้นะคะก็คงจะเหลือช่องทางใช้ได้เพียงแค่2ช่องทางเท่านั้นค่ะ สภาพถนนสายรามอินทราขณะนี้ติดขัดไปด้วยรถยนต์จำนวนมากนะคะหลังระดับน้ำได้ไหลเอ่อจากซอยย่อยของรามอินทราเข้าท่วมถนนสายหลักกินพื้นที่เป็นวงกว้างค่ะจนทำให้ช่องทางซ้ายสุดนะคะรถเล็กสัญจรลำบากต้องเบี่ยงมาใช้ช่องทางขวาแทนโดยน้ำได้เอ่อท่วมตั้งแต่บริเวณอนุสาวรีย์หลักสี่นะคะมุ่งหน้าสู่ถนนรามอินทราซอย39กินระยะทางทั้งหมดประมาณ4กิโลเมตรค่ะแล้วก็เชื่อว่าระดับน้ำน่าจะขยายวงกว้างต่อไปอีกในช่วงบ่ายของวันนี้ค่ะ ด้านการเคหะรามอินทรากม.4 นะคะชาวบ้านกว่าพันครอบครัวที่อาศัยอยู่ในพื้นที่นี้ตอนนี้เริ่มที่จะร้องขอความช่วยเหลือแล้วนะคะหลังพบว่าระดับน้ำสูงขึ้นการประปาเองก็ถูกตัดนะคะประชาชนไม่มีเรือในการสัญจรในยามฉุกเฉินค่ะต้องลงทุนต่อแพกันเองขณะที่หมู่บ้านทาวน์เฮาส์หลังการเคหะรามอินทราหลายหลังก็เริ่มวิกฤตนะคะระดับน้ำสูงถึง1เมตร50เซนติเมตรแล้วก็ยังพบปัญหาเรื่องของไฟฟ้ารั่วจึงต้องการให้การไฟฟ้านครหลวงนั้นเร่งตัดไฟค่ะเพราะหากปล่อยไว้ชาวบ้านอาจจะถูกไฟฟ้าดูดได้ค่ะ
แล้วครับแต่คุณแม่แกไม่ไหวเขาว่าแกเดินไม่ได้นะครับผม ก็เลยให้แก จะให้พาออกมาอพยพเนี่ยหาที่จอดรถเลยก็หายาก
แหมพูดยากอะพี่แต่ละคนก็ห่วงของกันมีแมวบ้างมีหมาบ้าง ก็เลยต้องใช้กันอย่างนี้ไปก่อนนะครับ
เขาขอพวกน้ำอะไรก็พอครับน้ำดื่ม
ขอแค่แพกลางมาให้ชาวบ้านออกได้ครับแค่นั้นพอเขาต้องออกทำงานแต่เช้าเหมือนกัน
นี่ก็มีอะไรที่จะช่วยเหลือกันได้ก็คืออย่างนี้ค่ะหาของอะไรมาต่อที่จะเอาบอกเพื่อนอะไรทำกันเองค่ะ
ส่วนการผันน้ำมายังฝั่งตะวันออกนะคะโดยเฉพาะพื้นที่คลองสามวายังคงมีปัญหาค่ะเนื่องจากมีวัชพืชลอยอยู่ในคลองเป็นจำนวนมากนะคะทั้งผักบุ้งผักตบชวาส่งผลให้การไหลของน้ำเป็นไปได้ช้าแล้วก็สังเกตว่าจุดไหนที่ไม่มีวัชพืชการไหลของน้ำก็จะทำได้ดีค่ะซึ่งส่วนสำคัญนะคะสิ่งสำคัญที่ทำให้การผันน้ำมาทางตะวันออกทำได้ดียิ่งขึ้นนะคะชาวบ้านนั้นเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาจัดการกับวัชพืชเหล่านี้ค่ะหลังจากที่ไม่ได้กำจัดวัชพืชเหล่านี้มานานเกือบ3ปีแล้ว และเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมคลองสามวาได้มารวมตัวกันที่ประตูระบายน้ำคลองสามวาเพื่อเรียกร้องให้มีการเปิดประตูระบายน้ำเพิ่มอีกนะคะจาก 80 เซนติเมตรเป็น 85 เซนติเมตรค่ะโดยมีสสในพื้นที่เข้าเจรจาเพื่อระบายน้ำไปยังฝั่งมีนบุรีให้มากขึ้นและบรรเทาความเดือดร้อนของคลองสามวา และที่เห็นอยู่นี้นะคะก็คือเต็นท์ขายรถมือสองที่ตั้งอยู่ปากซอยรามอินทรา 27 นะคะ ซึ่งมีเนื้อที่กว่า 2 ไร่นะคะ ได้ถูกแปลงสภาพเป็นที่จอดรถของชาวบ้านไปแล้วในเวลานี้นะคะ หลังจากที่เจ้าของเต็นท์นั้นใจดีค่ะ ยอมที่จะเคลื่อนย้ายที่รถที่ตัวเองขายนะคะ ไปไว้ที่พัทยาจนหมดแล้วก็เปิดให้ประชาชนได้จอดฟรีนะคะ รวมไปถึงทีมงานของเราด้วยนะคะ แล้วก็รวมไปถึงการที่จะช่วยบรรเทาทุกข์ให้กับชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนค่ะ เราไปดูบรรยากาศล่าสุดที่เกิดขึ้นในเวลานี้กันนะคะ จะเห็นได้ว่าภาพที่คุณผู้ชมเห็นก็คือรถนะคะ ปริมาณรถจำนวนมากที่ติดขัดนะคะ จากตรงบริเวณอนุสาวรีย์หลักสี่มุ่งหน้าเข้าสู่ถนนรามอินทราเพื่อต่อไปยังมีนบุรี ตอนนี้ติดขัดตลอดเส้นทางนะคะ แล้วก็รถนั้นสามารถสัญจรได้ดีเพียงแค่ช่องทาง 2 ช่องทางขวาสุดเท่านั้นเองนะคะ ส่วนช่องทางทางซ้ายนั้นก็อย่างที่เห็นนะคะว่ามีน้ำนั้นเอ่อท่วมเข้ามาขังพื้นที่เป็นปริมาณที่ค่อนข้างมากสมควรค่ะ อย่างน้อยก็ไม่ต่ำกว่า 30 เซนติเมตรแล้วนะคะสำหรับพื้นที่ของถนนรามอินทราโดยเฉพาะช่องซ้ายสุด เพราะฉะนั้นใครที่จะใช้เส้นทางนี้ควรที่จะหลีกเลี่ยงค่ะ คุณสายสวรรค์คุณกรุณาคะ
ขอบคุณมากค่ะคุณวารุณีค่ะ